ครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัยนะครับ ห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ เกี่ยวกับนะครับชุดสีกากีนะครับ ชุดสีกากีของตำแหน่งนะครับ ท่านนายกอบต แล้วก็รองนายกเลขาที่ปรึกษาอบต ส่วนด้านนี้เป็นบ่าของสมาชิกอบตนะครับ เป็นชุด สีกากีเครื่องแบบนะครับ สีกากีนะครับอ่ะถ้าตามมานิดนึงดูใกล้ๆนะครับ ชุดอันนี้คือชุดตำแหน่งนะครับ สีสีกากีนะครับตำแหน่งนายกอ่ะถ้าดูกระดานบ่าก่อนนะครับ บ่าก่อน บ่าจะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดเสร็จแล้วมีพานนะครับ นี่คือตำแหน่งนายกนะครับ เวลาใส่ด้านนี้หันไปชี้ไปข้างหลังนะครับ นี่หันไปชี้ไปข้างหลังนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายสิงห์นะครับ เป็นเครื่องหมายสิงห์นะครับ คู่หนึ่ง แล้วด้านนี้นะครับ ด้านขวามือของเอ่อของยกมือท่านนะครับ ด้านนี้จะเป็นป้ายชื่อ อันนี้คืออบตนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ เข็มนะครับ ด้านนี้ ซึ่งด้านนี้สำคัญนะครับ เป็นแพรแถบสีนะครับ อย่างย่อ ถ้าตำแหน่งนายกเป็นมาแล้วหนึ่งสมัยหรือสองสมัยนะครับ จะได้ บมนะครับ บมเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ท่านตามมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ ชุดนี้ ดูใกล้ๆนะครับ บ่านี้หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดนะครับ แล้วไปข้างหลังนี่คือตำแหน่งเลขานุการ ตำแหน่งนะครับที่ปรึกษา ตำแหน่งรองนายกนะครับ เป็นบ่าเดียวกัน ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ เครื่องหมายนะครับ เป็นชุดเครื่องแบบสีกี มีกระเป๋านะครับ มีสามหน้า ชุดสุภาพบุรุษสุภาพสตรีใส่เหมือนกันนะครับ ด้านนี้เป็นป้ายชื่อนะครับ อันนี้ ว่าบ่งบอกว่าเป็นอบตก็ใส่เครื่องหมายอบตไว้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นแพรแถบสีอย่างย่อนะครับ อันนี้ไม่มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็น เหรียญที่ระลึกนะครับ ปีต่างๆ ในในวโรกาสปีต่างๆท่านตามมาตรงนี้นิดนึง อันนี้ตำแหน่งนะครับ สมาชิกนะครับท่านดูมานิดนึง สมาชิกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ทีนี้มันจะต่างตรงนี้นิดนึงสามแถวเนี่ยสามขีดนี้จะติดกัน สามขีดนี้จะติดกันนะครับ บ่าด้านนี้ไม่เหมือนกัน ลองลองพวกนี้นะฮะลองที่ปรึกษาเลขาไม่เหมือนกัน ตรงนี้จะติดกัน นี่คือบ่าสมาชิกมีพาน แล้วก็หันไปข้างหลัง ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องหมายนะครับ กระทรวงมหาดไทย มีป้ายชื่อ มีแพรแถบสี อ่ะฝากนิดนึง ผมอยากให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อันนี้อันนี้ดูง่ายๆนะฮะถ้าเป็นเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยถ้าเป็นเหรียญจะดูง่ายเหรียญเงินนะครับมงกุฎนะครับเหรียญทองมงกุฎ เหรียญเงินช้างเหรียญทอง ช้างนะครับแต่เวลาจะไปเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ดูยากนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรดูยากนะครับตรงนี้ดูยากดูยากนะครับ เวลาท่านจะใส่ก็ฝากดูนิดนึง อย่างนี้ตำแหน่งนายกไหมครับถ้านายกก็เบญจมาภรณ์นะครับก็คืออันนี้ อันนี้ดูง่ายนะครับดูง่ายเป็นเหรียญแต่ถ้าเป็นแพรแถบนะครับเหรียญอย่างย่อปุ๊บมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้มันก็คืออันเดียวกัน ส่วนด้านนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ นี่ฮะสมมติว่าเป็นเหรียญ เหรียญเงิน ช้างเหรียญทองช้างถ้าเป็นเหรียญเนี่ยดูง่ายแต่เป็นแบบนี้ดูยากนะครับก็ หาซื้อหรือว่าท่านได้ได้มาต้องได้นะฮะต้องไล่พระราชทานถึงจะมีสิทธิ์ที่จะใส่นะครับนี่คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประเภทนะครับชั้นหก ชั้นเจ็ดนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับร้านคมสันตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับยังไงก็ชุดต่างๆนะครับ ชุดพวกนี้นะครับ มีผมมีอีกร้านนึงอยู่ฝั่งตรงข้ามมีร้านเช่าเช่าชุดแล้วก็ตัดชุดด้วยนะครับเครื่องแบบไม่ว่าชุดสีกากีชุดปกติขาวมีเครื่องไหนเครื่องหมายจำหน่ายด้วยนะครับที่ร้านคมสันถ่ายภาพเสร็จนะครับ เป็นระดับห้าดาวนะครับท่านตามมาตรงนี้นิดนึงผมอยากให้ดูนะครับ ที่ร้านถ่ายรูปเสร็จนะครับ จะมีการขึ้นจอให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่าเราถ่ายรูปเสร็จก็มีลูกค้าได้ดูว่าเราถ่ายรูปแบบไหนเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยฮะ ยกตัวอย่างนะครับถ่ายเสร็จให้ลูกค้าดูได้แล้วก็ที่ร้านใช้กล้องนะครับ เฟสวัน medium format ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับมาใช้บริการได้ร้านคมสันตั้งอยู่ปากซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสองนะครับห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีนะครับ สองป้ายรถเมล์เปิดทุกวันนะครับสวัสดีครับ